ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ได้มีโอกาสติดตามชมรายการธรรมสวัสดีนะคะได้มีโอกาสเห็นงานธรรมโฆษณาที่เสถียรธรรมสถานทำงานอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสได้ให้มรดกกับพวกเราค่ะและท่านก็อธิบายคำว่าธรรมโฆษณาค่ะ โฆษณาเนี่ยแปลว่าการเผยแพร่ออกไป ถ้าธรรมโฆษณาก็คือการเผยแพร่ธรรมะให้กว้างไกลออกไป มีหลายคนที่ให้ความคิดเห็นเข้ามาในงานธรรมโฆษณาในชุดไม่ยึดติดนะคะบอกว่าเห็นความหลากหลายในสาขาอาชีพที่เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราและหนึ่งในนั้นเราก็ได้มีโอกาสที่จะชวนนางเอกลองมาแสดงให้เห็นว่าถ้าเขาไม่หลงอารมณ์ นางเอกที่มีความงดงามทางจิตใจเป็นอย่างไร แต่ถ้าเขาเป็นนางร้ายเป็นนางร้ายแค่เพียงช่วงเวลาที่หลงอารมณ์เขาทำอะไรร้ายๆได้อย่างไร ถ้าคุณตามดูจิตรู้จิตให้ติดต่อเห็นอารมณ์แค่มาแล้วไป ใจเป็นอิสระ คุณก็จะเห็นว่าเวลาอารมณ์ร้ายมาคุณก็เป็นนางร้ายค่ะแต่ถ้าคุณรู้ทันอารมณ์คุณก็อาจจะเป็นนางเอกนะคะ
แกเองใช่ไหม น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจำใส่กะลาหัวไว้ฉันต้องได้ทุกอย่าง แกไม่มีความสำนึกเลยนะ
ตบเลยค่ะคุณตบให้สีโคนแตกเลยค่ะ
ได้ งั้นฉันสั่งสอนให้ฉันเรียกแกที ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นนางเอกได้ตลอดกาลหรอกค่ะความสุขของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เราไม่ยึดติดค่ะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน